วันนี้เราจะพามาเบิ่งครับผมต้นไม้ที่ที่เผาไปนะครับเนาะมันจะมีพยุง พยุงกับต้นต้นต้นสักทองครับผมพี่น้อง <coughs> ถามว่า หลังจากที่เผาไปแล้วมันจะรอดไหมมันจะตายไหม อ่า ตัวนี้เราสิพามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับต้นไม้นะครับเนาะไม้พยุงโอ้ยไม้สักทองเป็นไม้ที่ ที่ชอบ ชอบไฟ ไฟแห้งปานใดก็บ่เป็นหยังครับผม ชอบไฟ <coughs> ดูครับผม แตกขึ้นมาใหม่หมดแล้วครับผมนี่นี่ ลำต้นสวยครับผม ถ้าหากบ่สังเกตไกลๆครับสิบ่ฮู้ครับกิ่งกิ่งน้อยๆนี่บ่เป็นหยังครับผมหักได้ แล้วถามว่าไม้พยุงล่ะ ไม้พยุงยิ่งโดนไฟก็ยิ่งสวยครับผมบางคนก็บอกว่าไม้พยุงนี่บ่ชอบไฟครับผม นี่ครับผม ไม้พยุง ไม้พยุงเห็นไหม จะแตกกิ่งออกมาใหม่ครับผม นี่ ไม้พยุงมันจะเหมือนใน ผักหวานปลาเลยนะครับเนาะแตกขึ้นมา ไม้พยุงทนไฟแห้งเกินครับผม สังเกตสักทองนะครับ หลังจากที่โดนไฟไปแล้ว แตกยอดแตกยังขึ้นมาครับผมมา แต่ข้อจำกัดของการจุดไฟนะครับเนาะบ่าวนองสีพามาบอกครับผมเกี่ยวกับการจุดไฟต้นไม้ เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานที่สุดนะครับเนาะ หนึ่งเชื้อเพลิง ต้องไม่เลยยอดไม้ อ่าเชื้อเพลิงคือหมายว่าหญ้าถ้าจุดหญ้านี่ครับผมหญ้านี่ มีความหนาเท่าไหร่ถ้าเวลาจุดไปมันจะสูงขึ้น หัวใสอย่าให้ท่วมปลายไม้ครับผม ถ้าไม้สูงไปท่วมปลายไม้เมื่อไหร่ ต้นไม้ก็มีสิทธิ์ตายครับผมแต่ว่า เฮ็ดจังไรจักสิฮู้ เฮาต้องให้ไม้ที่อายุสองสามปีขึ้นไปครับผมสามปีมีความสูงขนาดนี้ครับผมนี่ มีความสูงขนาด อ่าสามเท่าตัวของตัวผมเนาะบ่าวนองนี่ก็สูงอยู่ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับผมอ่า บ่าวนองก็สูงร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรต้องสูงสามเท่าตัวของ ซากวัชพืช ที่เราจะเผาครับผมนี่เป็นความรู้เลยครับผมเป็นความรู้ชนิดหนึ่งเลยครับพี่น้องบ่แม่นว่าจุดปลูกต้นไม้มาเกือบตายแล้วมาจุดมาเผาไฟถิ่มนี่โอ้ มันเป็นอย่างที่เสียใจอย่างแห้งเลยครับผมไป บอกแล้วก็มาทักทายกันกับบ่าวน้องนะครับ ครับผมทักทายกันกับบ่าวน้อง วัชรกร สวัสดีครับผมมื้อนี้เอาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรมาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ่าต้นไม้อายุจักปีอายุเท่าใดที่ ต้นไม้แบบใดที่บ่สอบไม้บ่บ่สอบไฟครับผมเฮามาเบิ่งกันครับผมกับบ่าวน้อง วัชรกร สวัสดีครับผม ที่พาเบิ่งถึงความมาตรฐานของต้นไม้นั่นๆครับผมเนาะ บ่าวน้องก็สิพาเบิ่งกันครับผม สังเกตว่าพี่น้องสักทองเป็นไม้ที่ชอบไฟ เบิ่งเขาแตกแตกใบแตกยังขึ้นมาแล้วครับผม ด้วยลำต้นของสักทองสักทอง จะเป็นไม้เนื้อ จะเป็นไม้ที่ไม่มีกาบอืม ไม้ที่ไม่มีกาบ เป็นไม้ที่ไม่นำไฟครับผม แล้วเวลาไฟไหม้มาไฟสีบ่ไหม้เขาไปหอดข้างในครับผม ของใหม่นี่ ใหม่ที่มีความทนแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาแล้วก็สวยงามด้วยครับผม จุดไฟได้ วัชพืช ที่ทับถมกันนี่ต้องเช็คดูวัชพืชที่ทับถมกันไม้อายุสามปีขึ้นไปครับผมอ่ายกเว้นยางหน้าด้วยครับผมอย่าไปเผาครับผม แต่มีวัชพืชมีอย่างแล้วก็ห้ามเผาครับผมยางหน้าเป็นพืชที่ไม่ทนไฟนะครับ สักทองแล้วก็ไม้พยุงเป็นพืชที่ทนไฟชอบไฟครับผม บ่าวหนองที่ผ้าเบิ้งครับ เขากำลังงามนะครับเนาะบักพร้าวนี่กำลังสวยครับพี่น้องอยู่สวนเกษตรบ่าวหนองครับผม สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพอครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับผม พาพี่น้องเดี๋ยวเลาะกัน บักพร้าวอายุสองปีสามปีครับผม ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดสร้างขึ้นมาครับ บ่าวน้องนี่ก็เรียนรู้จากธรรมชาติแล้วครับผม ต้นนี้ห้อยควายส้นนะครับเด้อบ่เป็นหยังครับผมพี่น้องนี่ รอยควายชนตั้งแต่ต้นไม้ต้นที่ยังอายุเล็กๆสักทองครับผมขึ้นมาเป็นสีทองเลย นี่แตกกิ่งขึ้นมาแล้วครับผม ต้นนี้ไฟถ่วมลูกโซนเลยครับผมมึงมึงแตกกิ่งแตกยอดขึ้นมาใบไม้ครับ เห็นเนาะ เนาะ นี่ครับผมไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องคิดว่าเออต้นไม้ที่ตาย แล้วมันก็เป็นการควบคุมหญ้าได้อีกอย่างหนึ่งคือเรากำจัดวัชพืชจากหญ้าคาหญ้าคานี่ กำจัดง่ายครับผม ต้นไม้ที่ตายนี่ก็เป็นต้นนั้นนี่ครับผมแต่บ่ตายครับ จะตายถึงโครน นี่ แต่สิปงขึ้นมาใหม่ครับผมต้นชะอม บ่ต้องไปบ่ต้องห่วงครับชะอมเฮาหลาย นี่เดี๋ยวก็ปงขึ้นมาใหม่ เพราะบ่าวน้องมีประสบการณ์ <coughs> เกี่ยวกับไม้ครับเนาะ เกี่ยวกับไม้หมายความว่า นี่ครับผมพยุงกับปงขึ้นมาแล้วปงยอดปงหยัง ต้นสักทองกับปงใบแล้วครับผมเห็นบ่ปงใบจากด้านบนมาแล้ว ไม้พยุงเป็นไม้ที่ทน ทนไฟและก็ สักทองก็ทนไฟด้วย เห็นบ่ครับ ตัวหน้า
เจ็ดให้มาถาม
บอกไปยังไง
พ่อใดเนี่ยบ่
ย่างเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพอให้ เป็นไปยังไง
เพื่อให้มาหาพวกบีบเขาบีบมาแล้ว
บอก พี่ก็ถือกิ้งบีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เป็นองค์ความรู้เนาะครับเนาะเล็กน้อยครับผมที่เฮาแสดงหูเกี่ยวกับการ ผู้ละคนกี่การตัดหญ้านะครับเนาะ ถือเฮาก็ได้ตัดหญ้าตัดไฟเผา เหมือนว่าครับ โอเคครับผม ทางแสดงหูเฮ้ยมึงจะโอ้ขี่คันตัดหญ้าดิจูดจูดจูดได้บ่ต้นไม้ที่ใต้บ่อ่านี่แหละครับผม ได้หูคลิปนี้พี่น้องจัดการเลยครับผมไม่ต้องห่วง ไฟห้างตรงมึงจำนวนขนาดของอ่าวัชพืชที่ทับถมกันว่า มีความหนาแน่นขนาดไหนอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้พยุง ที่บ่าวน้อง ที่บ่าวน้องจัดการเผามาครับผมไป สามปีถือไฟเผาสามรอบครับผม ถือเผาสามรอบโดยธรรมชาตินะครับเนาะ แต่ไม้พยุงหลอดเลยครับผม ต้นน้อยๆเอง ครับผมไม้พยุงที่โดนแผดเผาไปนะครับเนาะ สามปีซ้อนครับผมเออต้นนี้คือพ่อได้ขายแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ถามว่าต้องกลัวไหมครับผมปีที่แล้วนะครับเนาะใหม่ไฟใหม่ลูกค้ายูคาลูกลามาใหม่ใบยูคาครับเนาะ ใหม่ยูคาใบยูคาครับผมนี่เนาะ ใบยูคาทับถมแล้วก็เป็นพวกกิ่งใหม่กิ่งหยังฮือขึ้นมามาใหม่ ต้นใหม่ พยุงยังมีความคงทนครับผมสองต้นได้ครับผมอยู่นี่ ไม้พยุงที่บ่าวน้องปลูกไว้ครับผม ต้นนั้นกับต้นน้อยๆเช่นนี้แหละครับผม ต้นน้อยๆเชียงนี้นี่ ไม้พยุงประมาณปีกว่าๆสองปีนะครับผมเชียงนี้ เนี่ย บ่ตายครับผม ใหม่มาสามปีซ้อน นี่ก็พยุงต้นหนึ่งครับผมนี่ ไม่พร้อมกันครับผมปลูกพร้อมกันนี่นะ พยุง สุดยอดบ่ล่ะครับผมพี่น้อง พยุงนี่เป็นไม้ที่ชอบไฟครับผมเพราะว่าบัวซีวาสอบไฟอย่างนั้นสามปีซ้อนที่ไม้พยุงบ่เป็นหยังครับ หลอดตายกิ่งก้านสาขาก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ครับผม อ่า สุดยอดบ่ล่ะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตร ต้องขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผม อ่าสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับผมรับด้วยรับด้วยกัน ดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผม บ่าวน้องการันตีครับผมจุดไฟ กับเบิง เลิกงามเนาะครับผมพอไฟมักมากกับลมกับธรรมชาติเนาะเนาะ อ่าโอเคครับผม ไม้พยุง สามปีครับ สามปีสี่ปีห้าปีแล้วตอนนี้